วันนี้นะคะมนาจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นพญานาคราชนะคะ หรือว่าต้นนาคราชนะคะ ต้นนี้เป็นต้นนาคราชด่างนะ ต้นพญานาคราชนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ คนโบราณเชื่อว่านะคะ ถ้าปลูกต้นพญานาคราชไว้นะคะ ก็จะช่วยป้องกันนะคะ สัตว์มีพิษ เช่นพวกงู หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะคะ ไม่ให้เข้าบ้านนะ ต้นพญานาคราชนะคะ ก็เป็นว่านชนิดหนึ่งนะคะ บางท้องที่ก็จะเรียกว่าว่านพญานาคราช ว่านพญานาคราชนะคะ มีสรรพคุณทางยานะคะ ก็คือว่าเวลาที่ถูกแมลงสัตว์กัดต่อย หรือว่าประเภทถูกงูกัด หรือว่าแมวหรือหมานะคะ เราสามารถนะคะเอาตัวเถาของลำต้นนะคะ มาตำผสมกับเหล้าขาวหรือว่า น้ำซาวข้าวนะคะ เราก็เอามาพอกที่บริเวณบาดแผลนะคะ ก็ช่วยสมานแผลได้นะคะ เพราะว่ายาเขามีฤทธิ์เย็นนะ พญานาคราชกระถางนี้นะคะมนาใช้วิธีการขยายพันธุ์โดยการปักชำ คือว่าที่บ้านคุณพ่อเขาปลูกไว้มนาก็ขอกิ่งชำเข้ามา1กิ่ง แล้วก็มาทดลองปลูกในกระถาง เล็กๆเอาไว้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็แตกออกมาให้แบบสวยงาม แล้วก็ต้นนี้นะคะ วิธีการเลี้ยงง่ายๆเลยก็คือว่าเขาเป็นไม้ประเภทเดียวกับกระบองเพชรอะค่ะ เขาเป็นตระกูลยูโฟเบียนะคะ ซึ่งเขาจะไม่ชอบน้ำมาก ชอบดินที่มีความร่วนนะคะ โปร่ง แล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะคะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆมีติดเผือกมาด้วยต้นนี้สำหรับกระถางนี้นะคะมะนาวเลี้ยงอยู่ในกระถางเล็ก เดี๋ยวก็คงต้องหาโอกาสขยายกระถางเขานะคะ เรามาดูลักษณะลำต้นเขานะคะ นี่เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะมีหนาม อยู่ที่ตัวลำต้น เป็นหนามเล็กๆอะค่ะ อยู่ที่ตัวลำต้น แล้วก็เป็นใบที่มีความด่าง แล้วก็ในความด่างของเขานะคะ ถ้าเขาถูกแสงแดดที่เหมาะสมเนี่ย เขาก็จะมีความเป็นสีชมพู นี่เพื่อนๆจะเห็นมีความเป็นสีชมพูเรื่อยๆเรื่อยๆปนอยู่ด้วยนะสำหรับดินนะคะที่เป็นส่วนผสมในการปลูกนะ ก็จะเป็นดินใบก้ามปูนะคะ ผสมกับใบก้ามปูหมักด้วย แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวเข้าไปนะคะ ให้ตัววัสดุปลูกเขามีความโปร่ง ก็จะช่วยทำให้ตัวรากเขาเดินได้ดีนะคะ โรคที่พบบ่อยๆสำหรับต้นนี้ก็คือจะเป็นโรครากเน่า เพราะว่าเขาจะเน่าได้ง่ายมากถ้าวัสดุปลูกมีความชื้นแฉะนะ สำหรับแมลงแล้วก็ศัตรูพืชนะคะ ก็จะไม่ค่อยพบนะคะ เพราะว่า เขาน่าจะเป็นไม้ที่มียางอะแหละ ก็เลยไม่ค่อยพบศัตรูพืช จากต้นนี้สักเท่าไหร่นะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่สวยงามแล้วก็เหมาะกับการปลูกไว้ในบ้านมาก คือถ้าเราจะปลูกเป็นไม้แขวนนะคะ เขาก็จะมีความแบบว่าเลื้อยห้อย อันนี้ต้นนี้ของมะนาวเนี่ยเขาเริ่มแบบว่าจะเลื้อยห้อยย้อยลงมาแล้วอะค่ะ ควรจะเลี้ยงไว้ในที่สูงนะ เพราะว่าลำต้นเขาจะมีความห้อยระยะนะคะ ถ้าไม่แขวนก็ควรจะหาโต๊ะตั้ง ให้เขามีความแบบว่าห้อยตกลงมา มันจะสวยมากๆเลยค่ะ สำหรับต้นนี้ของมะนาว มะนาวก็บอกเลยว่าเขามีความแปลกตรงที่ว่าเขาติดความเผือกมาด้วย ในความเผือกตอนแรกก็คิดว่าเขาจะไม่แข็งแรงนะ แต่ว่าเขาก็เติบโตได้ดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือในใบเผือกก็เริ่มมีความติดด่างมาให้บ้างแล้วด้วย เขาชอบแสงแดดรำไรนะคะ อยู่ในแสงแดดรำไรนะคะ ได้อากาศถ่ายเทเนี่ยบอกเลยว่าต้นนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่เลี้ยงแล้วมีความสวยงามมากๆ แล้วก็เป็นไม้มงคลที่มะนาวเห็นบ่อยๆนะคะ เห็นตามบ้านเรือนต่างๆ ชอบปลูกไม้ชนิดนี้นะคะ ไม้ชนิดนี้นะคะ เขาจะออกดอกด้วยนะ โดยดอกเขาจะออกตามข้อตรงนี้ค่ะ แต่ว่ากว่าจะมีดอกก็คงใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ มะนาวได้มาจากกิ่งเดียวนะคะ กิ่งเดียวที่มะนาวเอามาลงเพาะปลูกนะคะ แต่ว่าเวลาที่เขาขยายพันธุ์เนี่ย เขาก็จะขยายแบบแตกกอออกมา คือว่าถ้าเขาอยู่ในกระถางเล็กเนี่ย มันเหมือนเขาถูกบังคับให้แตกออกมาจากตรงส่วนข้างล่างอะเนี่ย อันนี้เป็นต้นที่แตกมาใหม่นะคะ แล้วก็อันนี้ด้วย เนี่ยสองกิ่งนี้ค่ะ เป็นกิ่งที่เพิ่งแตกมาจากต้นนี้ที่ว่าเป็นต้นแรกที่มะนาวเอามาชำไว้ เดี๋ยวคงต้องขยายกระถาง เพราะว่าเขาก็เริ่มเติบโตมากแล้วอะนะคะ อันนี้เป็นต้นนี้เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่มะนาวแนะนำสำหรับคนที่เป็นสายมูหรือว่าคนที่แบบสะสมไม้มงคลนะคะ พญานาคราชเป็นอีกต้นหนึ่งที่สวยงามมากๆเลย แล้วก็เหมาะกับการปลูกประดับไว้ในบ้าน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าไม่เป็นการรบกวนนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มะนาวด้วยนะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปด้วยความสวยงามของต้นพญานาคราชหรือว่าว่านนาคราชของมะนาวกระถางนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ สวัสดีจ้า